สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Beyondtraining Podcast Podcast ที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆจากบทความงานวิจัยระดับโลก โดยนำมาแปลและพร้อมเสิร์ฟให้ทุกท่านได้ฟังกันแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องอ่านเอง สำหรับ episode นี้นะคะ เราอยู่กับหลักสูตรที่มีชื่อว่า Creative and Innovative Thinking ค่ะ ในหัวข้อ สี่ วิธีในการสร้างทีมแห่งนวัตกรรม โดย เกร็ก ซาเทล หนึ่งในคำถามนะคะ ที่คุณเกร็กซาเทลเนี่ยถูกถามบ่อยๆจากผู้บริหารระดับอาวุโสนะคะ ก็คือเราจะสามารถหาผู้ที่มีนวัตกรรมได้อีกอย่างไรนะคะ คุณซาเทลนะคะ เข้าใจคนประเภทที่พวกเขาเหล่านั้นหมายถึงนะคะ เขาหมายถึงคนที่กระตือรือร้น มีพลัง แล้วก็เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็สามารถที่จะนำเสนอได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แต่ดูเหมือนว่าทุกวันนี้เนี่ยทุกคนก็กำลังตามหาสตีฟ จ็อบส์เนี่ยในเวอร์ชันแรกๆอยู่นะคะในหนังสือที่คุณซาเทลเขียนนะคะ Mapping Innovation เขาพบว่านักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยส่วนมากนะไม่ได้มาจากประเภทที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาง่ายนะคะ เขาเหล่านั้นนะคะเกือบทุกคนนะคะเป็นคนที่ใจดีใจกว้างแล้วก็รู้สึกสนใจในสิ่งที่ตัวเองอ่ะกำลังทำอยู่ตอนนั้นนะคะ หลายคนเนี่ยพูดจาไพเราะแล้วก็เจียมเนื้อเจียมตัวด้วยนะคะ คุณอาจจะสังเกตเห็นน้อยมากนะคะ ที่คนเหล่านี้จะอยู่ในห้องที่มีผู้คนพลุกพล่านนะคะดังนั้นเนี่ยคำตอบที่ง่ายที่สุดก็คือคุณเนี่ยจะต้องเริ่มต้นด้วยการเพิ่มขีดความสามารถนะคะ ให้กับบุคลากรที่อยู่ในองค์กรของคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการจะทำเช่นนั้นได้เนี่ยคุณจะต้องรับผิดชอบในการสร้างสภาพแวดล้อมที่บุคลากรของคุณเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ด้วย ซึ่งนั่นน่ะก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และผู้จัดการส่วนใหญ่ก็มักจะมีปัญหากับเรื่องแบบนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยการปฏิบัติตามหลักการง่ายๆนะคะ เพียง สี่ ข้อที่จะบอกต่อไปนี้นะคะ คุณก็จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมาก หนึ่ง จ้างเพื่อทำภารกิจ Hire for Mission นะคะ ในบริษัทเดิมของคุณซาเทลเนี่ย มีผู้จัดการแผนกที่ไม่ได้ทำงานตามที่เขาต้องการให้เธอทำนะคะ แต่ว่าเธอคนนั้นก็ไม่ใช่คนเลวร้าย อันที่จริงเนี่ยเธอเป็นที่ชื่นชอบของพนักงานนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานรวมทั้งผู้บริหารระดับสูงด้วย แต่เธอเนี่ยไม่ได้แสดงความสามารถหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ในการนำธุรกิจไปสู่อีกระดับได้นะคะ ในที่ประชุมก็เลยตัดสินใจปลดเธอออกจากตำแหน่งแล้วก็เรื่องตลกก็เกิดขึ้นค่ะ หลังจากที่เธอคนนั้นนะคะออกจากบริษัท เธอก็กลายเป็นมัณฑนากรที่ประสบความสำเร็จนะคะ ลูกค้าของเธอเนี่ยชอบความสามารถของเธอมาก ที่เธอเนี่ยสามารถเปลี่ยนพื้นที่ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สไตล์ได้นะคะ เธอเนี่ยยังแสดงคุณสมบัติหลายอย่างที่ทำให้เธอเป็นที่ชื่นชอบในฐานะผู้จัดการด้วย เธอเป็นผู้ฟังที่ดีให้ความร่วมมืออย่างมาก แล้วก็มุ่งเน้นผลลัพธ์เป็นหลัก เพราะเหตุใดนะคะ คนบางคนนะคะ ที่อาจจะดูน่าเบื่อแล้วก็ไร้จินตนาการในบริบทหนึ่งๆ แต่กลับสร้างสรรค์ได้ในอีกบริบทหนึ่ง คำตอบที่ง่ายที่สุดก็คือ เธอนะคะ สนใจงานตกแต่งภายในมากกว่าธุรกิจของเรานั่นเอง นักวิจัยนะคะ ระบุมานานแล้วว่าแรงจูงใจจากภายในเป็นองค์ประกอบหลักของสิ่งที่ทำให้ผู้คนเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เกี่ยวกับนวัตกรรมเนี่ยคือความคิดที่ว่ามันเกี่ยวกับแนวคิดเพียงอย่างเดียว แต่ที่จริงมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันเกี่ยวกับการแก้ปัญหาด้วย ดังนั้นเนี่ยในขั้นตอนแรกของการสร้างทีมนวัตกรรมเนี่ยก็คือการจ้างคนที่สนใจในปัญหาที่เราต้องแก้ไขอะค่ะ หากคนคนนั้นเนี่ยมีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงนะ ต่อภารกิจที่เรามีร่วมกันเนี่ย ความคิดต่างๆก็จะตามมาเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ส่งเสริมความปลอดภัยทางจิตใจนะคะ Promote Psychological Safety นะคะ ในปี สองพันสิบสอง นะคะ Google นะคะ ได้เริ่มโครงการวิจัยขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่า Project Aristotle นะคะ มีเป้าหมายเพื่อที่จะดูว่าอะไรนะที่จะทำให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ Google เนี่ยได้รวบรวมทุกแง่มุมที่เป็นไปได้เกี่ยวกับวิธีการทำงานร่วมกันของทีมนะ พวกเขาก็นำทีมยังไง มีความถี่เท่าไหร่ในการพบกันนอกสถานที่ทำงาน ประเภทบุคลิกภาพของสมาชิกในทีมนะคะ แล้วก็ทุกแง่มุมเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ แม้ว่า Google เนี่ยจะสามารถที่จะค้นหารูปแบบที่ซับซ้อน แต่ก็ไม่ได้มีเกณฑ์ใดๆนะคะ ที่สามารถคาดการณ์ประสิทธิภาพการทำงานนี้ได้ อันที่จริงนะคะ Google เนี่ยพบว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อประสิทธิภาพของทีมก็คือความปลอดภัยทางจิตใจนั่นเอง หรือความสามารถของสมาชิกในทีมแต่ละคนนะคะ ในการที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกประณามหรือว่าตำหนิ ไม่ใช่แค่ที่ Google เท่านั้นนะคะ ศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัย Harvard เอมี่ แอดมอสันนะคะ ได้บันทึกความสำคัญของความปลอดภัยทางจิตใจในบริบทที่หลากหลายด้วย ตั้งแต่ทีมในโรงพยาบาลไปจนถึงผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์สำนักงาน เธอพบว่าสิ่งนี้ไม่เพียงแต่จะส่งเสริมบรรยากาศที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้แล้วก็ลดแนวโน้มที่จะไปถึงทางตัน อีกการศึกษาหนึ่งที่ทำโดยนักวิจัยที่ เอ็ม ไอ ที นะคะ และ Carnegie Mellon นะคะ พบว่าทีมที่สมาชิกในทีมเนี่ยมีปริมาณในการพูดเท่าๆกันในแต่ละคนนะคะ มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าทีมอื่นนะคะ ที่มักจะมีแค่หนึ่งคนหรือสองคนในทีมนะคะ ที่ครองการสนทนาตลอดเลย ดังนั้นเนี่ย สตีฟ จ็อบส์ นะคะ ผู้ที่แบ่งปันไอเดียตลอดเวลาเนี่ย จนที่ไม่มีใครสามารถที่จะพูดอะไรได้ อันที่แท้จริงแล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นการฆ่านวัตกรรมมากกว่า ที่น่าสนใจคือ มีนักวิทยาศาสตร์นะคะสองคนที่ปรากนะคะ ชื่อดิกโชฟนะคะและไอวี่เลสมิธสองคนนี้นะคะได้พัฒนาเทคโนโลยีกราฟิกแบบใหม่ที่เรียกว่า Super Paint แต่น่าเสียดายค่ะที่มันไม่ได้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของบริษัทปาร์คเกี่ยวกับการประมวลผลส่วนบุคคล ทั้งสองก็เลยถูกละเลย ในที่สุดก็ต้องแยกทางกันไปนะคะ อีกตัวอย่างนะคะสมิธนะคะได้ร่วมงานกับเอ็ดแคทมูนะคะเอ็ดแคทมูเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกด้านกราฟิกนะคะอีกคนหนึ่งที่สถาบันเทคโนโลยีนิวยอร์ก ต่อมาพวกเขาก็ได้ร่วมงานกับจอร์จลูคัสด้วย ซึ่งมองเห็นศักยภาพของคอมพิวเตอร์กราฟิกในการสร้างกระบวนทัศน์ใหม่สำหรับเทคนิคพิเศษ แต่ในที่สุดนะคะ การดำเนินการเนี่ยก็ไม่สำเร็จ แล้วก็ถูกซื้อโดยสตีฟ จ็อบส์โดยบริษัทพิกซาร์แล้วก็ถูกขายให้กับดิสนีย์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยราคา เจ็ดจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ ข้อที่สาม สร้างความหลากหลาย Create Diversity ผู้จัดการหลายคนนะคะว่าจ้างคนที่ดูเหมือนตัวเองมากที่สุด และนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีในการสร้างความสนิทสนมและความสบายใจในการอยู่ร่วมกันนะคะ แต่นั่นก็ไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหา อันที่จริงแล้วเนี่ยผลการศึกษาหลายแห่งนะคะ แสดงให้เห็นว่าทีมที่มีความหลากหลายนั้นดีกว่าค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์มากกว่า แล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดยิ่งขึ้นด้วย ปัญหาคือเมื่อคุณถูกจำกัดภูมิหลังประสบการณ์และมุมมองของพนักงานในทีมของคุณเนี่ยให้ไปในทางเดียวกันเนี่ยคุณกำลังจำกัดจำนวนของพื้นที่ในการแก้ปัญหาที่คุณจะสามารถไปถึงได้ คุณจะมีความคิดหรือไอเดียน้อยลงนะคะ และแย่ที่สุดก็คือคุณกำลังเสี่ยงต่อการไม่ได้ยินเสียงสะท้อนนะคะ แล้วก็สนับสนุนความคิดที่มีเท่านั้นนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยการสร้างทีมที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยคุณควรที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่ผู้คนคาดหวังว่ามุมมองของพวกเขาเนี่ยจะถูกท้าทายโดยคนที่มองแล้วก็พูด แล้วก็คิดที่แตกต่างออกไปความท้าทายนะคะสำหรับผู้จัดการเนี่ยเรื่องนึงก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่มีความหลากหลาย แต่ก็มีความปลอดภัยทางจิตใจ มีหลักฐานนะคะบ่งชี้ว่าความหลากหลายเนี่ยมักบั่นทอนความสามัคคี ซึ่งจะนำไปสู่ความรู้สึกที่ไม่สบายใจ แต่ไม่ว่าทีมไหนๆก็สามารถที่จะรู้สึกปลอดภัยได้ ทีมนวัตกรรมนะคะที่ยอดเยี่ยมเนี่ยเขาจะเรียนรู้ที่จะทำงานอย่างสร้างสรรค์ผ่านความตึงเครียดเหล่านี้ค่ะ ข้อที่สี่ให้คุณค่าการทำงานเป็นทีมนะคะ value teamwork สิ่งที่น่าประหลาดใจนะคะ แต่ก็ให้กำลังใจมากที่สุดอย่างหนึ่ง ขณะที่ผู้เขียนนะกำลังค้นคว้าตอนที่กำลังเขียนหนังสือเนี่ย สิ่งที่เขาพบก็คือทุกคนที่เขาได้คุยด้วยนั้นน่ารักมากนะคะ หลายคนที่คุยด้วยเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เป็นผู้บริหาร และเป็นผู้ประกอบการ ตอนแรกเขาก็คิดว่าพวกเขาเหล่านั้นนะน่าจะดุดันและก็หยิ่งผยอง แต่สิ่งที่เขาพบกลับตรงกันข้ามค่ะ อันที่จริงในเกือบทุกกรณี ผู้เขียนนะพบว่านักประดิษฐ์ที่เหนือชั้นเหล่านี้เป็นมิตร มีน้ำใจ และแสดงความสนใจอย่างจริงใจ และปรารถนาที่จะช่วยเหลืออย่างแท้จริงด้วย พฤติกรรมของพวกเขาเหล่านั้นนะคะ ไม่ใช่ความบังเอิญแน่ๆ ดังนั้นเนี่ยผู้เขียนจึงทำการค้นคว้าเพิ่มเติม แล้วก็พบว่าพอพูดถึงนวัตกรรม ความเอื้ออาทร อาจจะเป็นข้อได้เปรียบในการแข่งขันก็ได้ ความจริงก็คือคุณไม่ต้องการคนที่ดีที่สุด แต่คุณต้องการทีมที่ดีที่สุด ปัญหาที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้จะซับซ้อนแล้วก็ซับซ้อนเกินกว่าที่จะแก้ไขโดยอัจฉริยะเพียงแค่คนเดียวที่ทำงานอย่างโดดเดี่ยว นั่นเป็นเหตุผลที่นักประดิษฐ์คิดค้นที่ดีที่สุดมักจะเป็น knowledge broker หรือว่านายหน้าความรู้ ผู้ที่แบบฝังตัวเองอยู่ในเครือข่าย เพื่อให้พวกเขาเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกที่เข้าใจยาก เพียงแค่ชิ้นเดียว เขาก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่ยากลำบากได้ ดังนั้นนะคะ สิ่งสุดท้ายนะคะ ที่คุณต้องการก็คือคนที่มีบุคลิกที่เป็นนวัตกรรม เป็นต้นแบบที่พ่นความคิดนับล้าน และทำลายสิ่งเดิมๆทั้งหมด สิ่งที่คุณต้องการก็คือคนที่สามารถทำงานร่วมกัน รับฟังกัน และสร้างเครือข่ายที่แข็งแรงได้ ข่าวดีก็คือคุณมีบุคลากรเหล่านี้อยู่ในองค์กรอยู่แล้ว และอย่าปล่อยให้พวกเขาจมน้ำตายค่ะ และนี่เป็นส่วนหนึ่งของสื่อประกอบการเรียน e-learning เพื่อพัฒนา soft skill พัฒนาตนเอง พัฒนาบุคลากรและองค์กรของ Beyond Training ค่ะ หากสนใจเรียนหลักสูตรเต็ม หรือหลักสูตรวิชาอื่นๆ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ สามารถติดต่อ Beyond Training ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ